หกสิบแปดนะคะอ่ะวันนี้อากาศเย็นสบายเลยค่ะท่านรองวุฒิค่ะ
ยืนใกล้ๆเลยนะยืนติดเลยยืนติดเลยครับ
ต้องบอกว่าอากาศฟ้าฝนเป็นใจมากๆครับ
นะแล้วยืนติดจับได้
ในช่วงกลางวันนี่ร้อนมากๆนะฮะ
นี่แหละเขาเรียกว่านะคะเป็นฤกษ์งามยามดีจริงๆเพราะว่าวันนี้จะเป็นวันแรกที่มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
ใช่
การแสดงรำพื้นเมืองและก็มีนะคะในส่วนของการแสดงจากนักร้องศิลปินที่ได้รับการสนับสนุนด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการประกวด
สิบเอ็ดเดือน <laughs> ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ ทองเจือ ทองเจือ อ๋อทองเกื้อทองเกื้อ ทองเกื้อ อ่านมานี่หน่อย ทองเกื้อโอ้ย
ท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมเดินราตรีผ้าไทยนะครับเรียนเชิญที่เต็นท์ประจำหน้างานเลยนะครับ
เอ๊ ทองเกื้อทองเกื้อ
เอาละค่ะสำหรับนะคะท่านผู้มีเกียรติที่
ทองเกื้อสวัสดีครับ
มาร่วมนะคะในงานแสดงแบบผ้าไทยสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ถิ่นบูรพาวัฒนธรรมล้ำค่าราตรีผ้าไทยในงาน ร้อยบาทเท่ากับหนึ่งคะแนนนั่นเองค่ะถามว่าเห็นหลายๆท่านนะถือดอกไม้ถือช่อนะคะงานสืบสานวัฒนธรรมเบื้องบูรพาและงานกาชาดจังหวัดสระแก้วเรามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะและก็มีศิลปินนะคะหลายๆท่านทุกๆค่ำคืนนะคะมีกิจกรรมบนเวทีที่ส่งเสริมน้องๆนักเรียนนักศึกษาด้วยนะคะแล้วก็มีกิจกรรมนะคะ
หลายอำเภอที่มาในวันนี้หลายท่านยังไม่รู้เลยว่าเราจะเดินชุดไหน ชุดแรกเป็นชุดของอะไรครับน้องแพม
ชุดแรกเป็นชุดของหัวหน้าส่วนราชการนะคะ
หัวหน้าส่วนราชการ
ร่วมกับทางอำเภออรัญญประเทศแต่ว่าก่อนที่จะเป็นชุดแรกเรามีชุดพิเศษค่ะคุณเล็กค่ะเป็นชุดซอฟต์พาวเวอร์ผ้าขาวม้านะคะของจังหวัดสระแก้ว
ในท่านนายอำเภอรำนะครับมา ถ่ายกับ
ซึ่งเป็นการนำนะคะได้จากคอปกเสื้อนะคะ
ควายงาม เมืองสระแก้ว
ออกสลากกาชาดและคอนเสิร์ตเปิ้ลปทุมราชสนับสนุนโดยบริษัทน้ำตาลและอ้อยตะวันออกค่ะและรู้ไหมคะรางวัลใหญ่นะคะ
คนก็ ชอบนะ ตัวมันเล็กน่ารักด้วย